กราบสวัสดีตอนเช้าจ้า กราบสวัสดี FC ทุกท่าน ฝั่งไทยฝั่งลาว และก็ฝั่งต่างประเทศเด้อพี่น้องจ้า กลับมาสู่ช่องอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งผักพุ้นพี่น้อง ผักก็งามงามเขียวคัก ตัดไปปลูกซ้ำไว้พี่น้อง เบิ่งผักโหระพา ว่ามันสิตาย โหระพาก็งามพี่น้องจ้า หอมก็กำลังขึ้น เบิ่งผักพี่น้อง อ่อนซ้อนผัก ผักชีจั่งใดจั่งงามกะดอ ไปพาพี่น้องไปเบิ่งผักชีลาวก่อน เป็นจั่งใด ผักชีลาว ผักชีลาวเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันดูพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันผักสะระแหน่ที่เอามาปลูกเนาะจ้าเนาะ ปักซ้ำไว้ มันกันกับโหระพา เบิ่งผักชีลาว ว้า ผักชีลาวกำลังสิเป็นดอกพี่น้องจ้า เบิ่ง ซุมตัดไปแล้วมันก็กำลังโป่งขึ้น อันนี้ก็สิเป็นผักโขมนะจ้าเนาะ ผักโขมนี่ก็สิหว่านใหม่เนาะจ้า หวังว่านกสิบ่จิกกินอีก พี่น้องจ้า ผักอันนี้นกมันละมักกินแหม มันต้องได้ใช้บ้านที่เขาเฮ็ดอันสำหรับปลูกผักโดยตรงเลยพี่น้อง นกมันจั่งสิจิกบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เบิ่ง โอ้ย บักถั่วมามื้อนี้ สิได้กินบ่เด้อพี่น้องเด้อ บักถั่วนี่ แรดิช แรดิชก็เป็นอาหารของหนอนนะพี่น้อง แมงบง พู้นน่ะ แมงบง บักหลาย ป๊าด ต้นหนึ่งมีแต่ว่าจักโต บักหลายเลยพี่น้อง ละเบิ่งนะจ้ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ แมงบงเขียว จับกินยอดแรดิช เบิ่ง ผักชีหอมกะงามคือกันพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ เอ้ย ผักชีหอมล้ม เป็นตาเฮ็ดลาบแซ่บแท้วะ เดี๋ยวสิซื้อเนี่ยมาเฮ็ดลาบก้อยกินอยู่พี่น้อง เห็นผักงามเบิ่งแหน่พุ้นน่ะ สิได้ถอนออก มันแน่นกันคักโพด ผักอ่อมแซบก็ขึ้น ผักอ่อมแซบ มันเอาไปอ่อมใส่เนื้อก็แซ่บเด้อพี่น้อง นี่ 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 ผักนี่ต้นอ่อมแซบ ก็เลยปล่อยให้มันขึ้นเลยจ้าพี่น้อง ยามนั้นเฮาก็สิได้เด็ดยอดมันเนาะจ้าเนาะ ไปอ่อมใส่เนื้อ เนี่ยเขาเอิ้นต้นอ่อมแซบ คือบ้านเฮาเลย ผักอันนี้ ออนซอนผักชี ผักชีลาว งามคัก มื้อนี้ก็สิพากันเข้าไปในเมืองเนาะจ้า มื้อนี้เด้อ พากันไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าพี่น้อง เข้าไปเบิ่งว่ามันสิหลายบ่ เสื้อผ้าสิได้อิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งมาเบิ่งกัน เก็บหมากไม้กินก่อนพี่น้อง เบิ่งเด้ โลนเต็มดินอยู่ หวาน แต่ว่าเขาเอิ้นหมากหยังดอกพี่น้อง รสชาติมันก็สิคล้ายๆ บักยม แต่ว่ามันหังหวาน คันหน่วยดิบมันสิส้มจ้ะ คันมันสุกแล้วมันสิเป็นดำคึกมึกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สีมัน กินกับพริกน้ำปลาเนาะ พริกผงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีต้นอันนี้เด้อ เฮ็ดลองเบิ่ง กินลองเบิ่งพี่น้อง เอาน้ำปลา ปลาแดก น้ำตาล ผงชูรส พริกผง ส่งใส่กัน แล้วก็กินลองเบิ่งพี่น้อง คลุกเคล้าเข้ากัน แซ่บปานหยังเลย เข้ากันปานหยัง กินเพื่อพี่น้องนะจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ เพราะว่าสิเข้าไปในเมืองละจ้ามื้อนี้ ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง